เพราะอะไร
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่ง
ไม่ตัง
มาดู หาอะไรกันครับ โอ้เจอแล้ว บังฝุ่น
พอพี่อ้ำเข้าไปนั่งในอีก
ได้ไหม โอ้ เจอแล้วครับ
มันมาให้ขาไฟเลยบอก
น่าจะติดกันแหละพี่
เออแต่ถอยถอยวางละลงตามตาม วางใบมีดลงอ่ะ เออดันไป
โอ้
ว่าทับอ่ะตรงนี้
ว้า
ไอ้ธงเททับอ่ะ
<laughs> โอ้ โอ้ไม่ต้องมา ไป โอ้ย ไม่ ถ้าโบกก็มา
วางตาม อ่ะเอาทำไมทำไหนอ่ะ ครับ ถอยถอย ต่อลายนี่อัน
พี่ได้ยินเสียงวะหรือว่ามัน
เออดังแก๊ก
วะ
พี่ออกไปนู่นแล้วพี่ก็คิดพี่มองไม่เห็นหรอกพี่ไปตรงนู้นพี่ ยกดำดูมันไม่หาย
หายหมดเลยครับ ทั้งบางฝุ่นทั้งไฟ
ใช่ พี่พี่ขาดรอบที่แล้วแหละ
อันนี้นะ
ถอยไปชนกองดินแข็งนั่นแหละ
ดามมาน้อยมั้งไม่ได้ดามนี่หว่า
อามโตถอยหลังอ่ะ
เอาออกยังไม่ได้
วางต่ำๆเดี๋ยวมันแตก เอองัดขึ้นเลย ขายไหม
ต้องขับเองนะครับ อวตาร ดู skill นี่ครับเมียเก่า สุดจัดแล้ว โน่เฮ้ย <laughs> ติดเฉย งูมาแล้วพี่ มาแล้วอู้ ไม่แตก ยังใช้ได้อยู่
พอแล้ว
นี่นะครับ
เก็บกันเป็นลายต่อไป
ของพี่ดอกจอกใช่ไหม
ได้ครับ
มุมไปเลยป่ะ
มาแล้วครับมาทั้งยวงเลย โอ้ดีนะที่มันไม่เป็นไรมากนะ โอ้ไม่เป็นไรเลยนี่ แค่มันหักเฉย
แสดงว่าเวลาเราเททับอันเนี้ยมันไปด้วย
ๆครับ
น่ะถอยชนไอ้นั่นก่อนกองดินแข็งๆอ่ะมันหักเป๊ะ แล้วมันก็ห้อยลงแล้วพี่โยกเดินหน้าไปเนาะแล้วพี่ถอยมา
อืม
ตักเครกกันเอง
เก็บเอาไว้ <laughs> เป็นซากเอาไว้ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยไปใส่
เอาไปก็ต้องใช้อ่ะมันยกไม่ไหวหรอก เอ็นไปกดได้ไง
อัญเชิญไปเก็บที่แคมป์นะครับ โอ้ยังโชคดีที่มันไม่บิดไม่เบี้ยวเนาะ
เอ๊ะข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รันอยู่ก่อน
ไหน มาหา
เดี๋ยวพาไปชมครับนี่ หมดเลยนะครับหมดรอเลย โอ้ แต่ว่าตอนแรก มันเคยขาดแล้วครับตัวนี้ เบี้ยวหมดเลย นี่คือข้อเสียของการใส่บังฝุ่นเกาะโซ่นะครับ ชอบเป็นแบบนี้ทุกคัน
ครับผม
ใส่เกาะโซ่เป็นอันนี้ทุกคันแล้วเนาะ ถ้าใส่แบบผมมัน นี่ ไฟท้ายเขาทำมาแค่นี้
มันเชื่อมนิดเดียวเองดูอ่ะ
เนาะ มันน่าจะผุเลย
มันก็
ถอยชนบ่อยมันก็หัก
มันร้าวเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
นี่หน้าที่ขาดที่แล้วอะพี่
เออที่การที่แล้วนี่ไงรอบนี้
บอก อ๋อ
ตัดตัด
บาดเจ็บ วิ่งต่อได้ <laughs> งานนี้ไม่ต้องห่วงบาดเจ็บกันทุกคันไม่มีคันไหนไม่บาดเจ็บหรอก รถผมก็บาดเจ็บเหมือนกัน ไม่มีคันไหนไม่เสียหายครับ เสียหายกันทุกคัน ต่อให้ รถใหม่แค่ไหน ก็ยังเสียเลยอะรถ ของผมก็บาดเจ็บออ สายดำกับแหนบแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันรั่ว ไม่รู้ว่า <laughs> จะมีอะไรอีก โอ้ย เดาไม่ถูกเหมือนกันครับ เทตรงนั้นครับอืม อันนี้ผมขับมาดูไง เพราะว่ารถมันก็เยอะอยู่แล้วก็พอแต่ ว่างตอนไหนก็พอจะได้ จอดถ่ายคลิปครับ โทรมาพอดีเลย <laughs> โทรมาทำไม ไม่ นี่ครับ เทตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้มาวิ่งเส้นนี้แหละเนี่ย เออเทสาครับ โอ้ยตรงนี้ยังพอเทง่ายขึ้นมาหน่อยมันอยู่บนถนน <laughs> ก็ยังดีกว่า เทข้างในนั้นแหละข้างในนั้นมันหนืดครับ บางทีเลี้ยวไม่ไปบางที ก็จมบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้เขาน่าจะทำให้มันเสมอนะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ bye bye ครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ